ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ โหดูดิเหรียญละ200,000 กว่าอยู่วางอยู่เงี้ย นะฮะ แต่อันเนี้ยเนื้อชินเงิน เนี่ยพระล่วงนั่ง โอ้โหนี่พ่อแก้วหนองเอียน นี่ใครได้ไปดูบอลบ้าง บอลมันไหมบอล สันขวานพิเดชผู้ใหญ่ตูนไงประตูทีมหนองเอียน FC นี่พ่อแก้วหนองเอียนดังเมื่องานนี้ โอ้โหเจอกับทีมระดับประเทศ S9 ใช่ไหม โอ้โหแอนบิ๊กแจ็ค ยิงยังไงผู้ใหญ่ตูนก็รับได้เซฟจุดโทษได้ด้วย พ่อแก้วหนองเอียนเหรียญนี้ นะครับ ดูการแกะบล็อกสดของเหรียญท่าน นี่ครับพ่อแก้ววัดหนองเอียนเกจิจอมขมังเวท นะ 2,500 บาท นี่ครับเสกควายธนูมาขวิดก้อนดินให้ ลูกศิษย์เห็นได้ นะ 2,500 บาทหลวงพ่อแก้ววัดหนองเอียน นะครับ อันนี้แพ็คใส่กล่องเล็กๆให้พี่หน่อยลูกเป็นพระที่พี่เก็บไว้หนูชุด อันนี้หอระฆัง เนื้อตะกั่ว นี่พี่ทวีลูก นะเหรียญหอระฆังอ่ะเป็นเหรียญที่ดังของหลวงพ่อน้อย เพราะอะไรรู้ป่ะ ออกมาแล้วโดนรถชนไม่เป็นไร
อืม
เพราะวัดธรรมศาลาติดกับถนนใหญ่ถูกป่ะ
ใช่
ตอนเราขับมาเนี่ย ทำบุญรับเหรียญมาปั๊บออกมารถชนไม่เป็นไรเหรียญหอระฆังเป็นเหรียญที่แพง นะแล้วก็เป็นเหรียญที่เขาหากัน อันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว นะเพราะอะไรเพราะพ่อน้อย นะท่านสร้างพระเนื้อตะกั่วอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นปิดตาไม่ว่าจะเป็น นะดูง่ายไหม ดูง่ายไหม เอาว่าหายากกว่าทองแดงอ่ะ โอ้เหรียญนี้จะเรียกว่าพิเศษ limited นะครับ นะเหรียญเนี้ย ใครเอานะคือผมเล่นพระมา20 กว่าปีเพิ่งจะเห็น แต่หยิบมาปุ๊บแท้ดูง่ายเลยฮะ ตะกั่วเดียวกับ25 ศตวรรษอะ หายากครับผม เนี่ยหายากกว่าเหรียญเอาง่ายๆนะ นาคยังเคยเห็นนะ แต่เนี่ย เหรียญเนี่ยไม่เคยเห็นอ้าวเหรียญนี้เอา 12,000ครับ โอ้วิทวีปิดอ๋อพี่ทีวราบอกว่าให้ใช้กติกากดราคาคนได้เห็นพร้อมกันทั่วประเทศ
อ๋อ
พวกคนเน็ตช้าไม่ทันขอโทษด้วยครับพี่ทีวราเอากติกานั้น เอากติกานั้นต่อไปพิมพ์ตัวเลขโอเค นี่ องค์เนี้ยวันนั้นอะผมเคยหยิบมาดูนี่ตัวเต๋
ครับ
นี่แท้ไหมถามแฟนๆก่อนถามแฟนเพจก่อนแท้ไหมแท้ไหม คือเห็นภาพแบบนี้แท้ป่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแท้อัตโนมัติ
อืม
เพราะมีความเก่า ถ้าไม่เก่าก็แบบนี้
อ่า
ใช่ป่ะแต่แบบนี้เก่ากว่าเยอะก่อน อันเนี้ย ปี30กว่าเนี้ยเก่ากว่าเยอะคือแท้แล้ว เจ้าของบอกว่าอะไรรู้ไหม
ว่าไง
เจ้าของบอกว่า เขาแย่งกันซื้อเป็นวัดเกต
อืม
เจ้าของอ่ะเอาพระชุดนี้มาวางให้ผมแล้วตีราคา 38,000
อืม
บอกว่าตอนซื้อเฉพาะอันเนี้ยแพงเลยตอนนั้นอ่ะ
อืม
เพราะเซียนหลายคนแย่งซื้อไปวัดเกต ผมบอกว่าพี่ไม่ใช่ ผมก็หยิบพระสมเด็จของผมอะ ให้เขาดู อันนี้ผมเคยส่องในไลฟ์ครั้งแล้วให้แฟนเพจดู คิดว่าสมเด็จที่คนซื้อมาหลายหลายหมื่นเนี่ย แล้วพอบอกว่าไม่ใช่วัดเกตเนี่ยเขาตกใจไหม
ใช่
แต่ผมก็หยิบให้เขาดูบอกว่าเนื้อเนี้ย ถ้าถามผมว่าเป็นที่ไหนนะ เป็นได้สองที่
ที่ไหนไม่รู้
เป็นได้ปู่ปั้นกับวัดโพ เป็นได้ปู่ปั้นวัดสะพานสูงบางซื่อกับวัดโพ แล้ว นะ ผมก็หยิบพระปู่ปั้นให้เขาดู แล้วปู่ปั้นน่ะ ชอบสร้างพระสไตล์พิมพ์ลึก นะกลวยลึกกลวยตื้นเห็นไหมปู่ปั้นเนี่ยชอบสร้างพระสไตล์พิมพ์ลึก แล้วเนื้อปู่ปั้นน่ะแบบนี้เลย และอีกที่หนึ่งก็คือ วัดโพ อ่ะนี่ถ้าพี่อาริยะอยู่อ่ะแกจะตอบผมได้ว่าแกคิดเหมือนผมไหม นะฮะดูเนี่ยปู่จันฉลกหลามเนื้อแค่นี้ เห็นไหม love love อ่ะ love love เช่นกันครับคุณจีรพัฒน์ เขาก็ยอมขายให้ผมมาในราคาขาดทุนด้วย ใครรู้จักปู่ปั้นวัดสะพานสูงมั่ง เอาว่าพระแบบนี้ก็เป็น100 ปีเหมือนกันนะ เนื้อแบบนี้เอาใครเล่นสายสมเด็จมาถ้าอยากได้เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวขอ ผมว่าพี่ชายสมเนี่ยกำลังเล็งอะไรบางอย่างผมอยู่ว่า วางเหรียญเจ้าคุณเท่าเขาบางทรายอย่างนี้เลยเหรอ อาจารย์พูดไป ไม่เจอแกนานแล้วนะอาจารย์พูดแกก็จะมาพักเป็นพักๆไปเป็นพักๆ นะครับคิดถึงแกเหมือนกัน เท่าไร องค์นี้เอา 14,000โอ้โหปิดตาหลวงพ่ออุตตมะ ต้องบอกว่าต้องหามาขายผมแล้วนะตอนนี้ เหลือองค์เดียวแล้วพี่นะครับ ปู่รอดเดี๋ยวคนก็บอกแซวปู่รอดทุ่งสีเมืองวานอย่างนี้เลยเหรอ ปู่รอดนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองจะหายากกว่าทองแดง ปู่รอดขอเปิดราคาไว้ที่ 300,000 นะครับ นี่ เก่าไหม อย่างเงี้ยหยิบมาแท้เลย เนี่ย อันเนี้ยเอาว่าเป็นพ่อเนียมก็แท้เลย ผมต้องบอกนะว่าเนื้อตะกั่วที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นพ่อเนียม ก็แท้เลย นะครับอยู่ที่ว่าพ่อเนียมอ่ะสร้างพระเนื้อตะกั่วพิมพ์นาคปกหรือเปล่า ถ้าเป็นปู่จีนเจ้าเจ็ด ก็ได้เลย เพราะอะไร เพราะปู่จีนก็คือพระยุคเดียวกับพ่อเนียม ยุทธยาเหมือนกันก็ได้อยู่ นะครับ ก็ได้อยู่ ปู่จันฉโลกหลำ นี่ขุนแผนแดนใต้ เนี่ยใครๆก็หาปู่จันฉโลกหลำ โหปู่จีนเจ้าเจ็ดเนี่ย เอาว่าเป็นยุทธยาเนี่ยจะเป็นพ่อเนียมก็ได้เป็นปู่จีนก็ได้และตะกั่วนี่เป็น100 ปี100 กว่าปีขึ้น ปู่สุขถ้าส่องมาเนื้อแบบนี้ก็แท้เลย ปู่สุกเนี่ยถ้าส่องมาเนื้อแบบนี้ก็แท้เลย ถ้าเป็นพ่อเนียม ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่า น้ำอ่ะในแม่น้ำอ่ะแค่ไปตักน้ำจากท่าน้ำวัดน้อยมาอธิษฐานก็เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ มีอาการโรคภัยไข้เจ็บหยิบมาอธิษฐานแล้วพรมหาย น้ำจากท่าน้ำอ่ะนะ แม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่ มีคนมาขอน้ำมนต์พ่อเนียม พ่อเนียมบอกตักเอาตรงท่าน้ำมาแหละ โมโหหลวงพ่อแต่ตอนอยู่กับหลวงพ่อก็ต้องตักไง มันได้บอกตักเอาตรงท่าน้ำมาแหละ ก็ตักพอพายเรือพ้นหลวงพ่อโมโหเททิ้งเทไม่ออก คว่ำขันไม่ออก เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่ากล่าวขานมาจน นะ เป็นสิ่งที่คนอยุธยารู้กันคนอยุธยาอยู่ไหมว่าถ้าอยากได้น้ำมนต์ให้ไปตักน้ำที่ท่าน้ำวัดน้อย นะพ่อเนียมท่านได้เสกไว้เป็นน้ำมนต์ไว้แล้ว อยากได้ปู่รอด300,000ครับพี่นันทวัฒน์ แน่นอนครับเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วครับโอ๊ตบางแพไม่ใช่คนอุบลราชธานี แต่ถ้าคนอุบลราชธานี นะจะหาเหรียญปู่รอดมาแข่งกับผมก็ยินดี ผมเองก็อาจจะไม่ใช่คนสุพรรณถ้าคนสุพรรณหาเหรียญพระอินทร์มาแข่งกับผมได้ก็ยินดีครับ อ้าวนะครับส่วนสมเด็จองค์นี้ หลายหลายคนเอาไปขายเป็นวัดระฆัง เขาเรียกว่าสมเด็จตะกั่วถ้ำชาสมเด็จโตแล้วว่าไปแต่จริงๆถามผมว่าไม่เนียม อันเนี้ยเอา10,000 เดียว เหรียญรุ่นแรกพอดีสุพรรณ สมเด็จองค์นี้พ่อเนียมมีแบบลงกรุด้วย เพราะอะไรรู้ไหม พ่อเนียม ไปดูในละครที่เขาทำประวัติสมเด็จโตนะพ่อเนียมคือคนที่ไปหาสมเด็จโต แล้วสมเด็จโตทัก ในละครสมเด็จโตบรมรังสีนะกล่าวถึงพ่อเนียมด้วย นะ แต่ราคาพ่อเนียมแบบเนี้ย10,000 เดียวใช่ไหมผิดหู เพราะว่าเสียล้นสะดุ้งกลับ 200,000 300,000 อันนี้ขอ 70,000ครับ อันนี้สมเหตุสมผลไหมพ่อเนียมไงอันนี้เอา 70,000นะ สายตุลาไฟล้างได้ครับ นะฮะ ส่วนอันนี้ ปู่จีนเจ้าเจ็ด นะครับปู่จีนเจ้าเจ็ดคือใครอันนี้เป็นพิมพ์ปู่จีนอะไม่ต้องสงสัยเลยเพราะอะไรเพราะพิมพ์นาคปกแบบนี้ นะมีอยู่ใน ปกปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดไง ปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดเป็นใครจริงๆแล้วปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดเนี่ย คือพระอาจารย์ที่พ่อสุนบางปะหมอบอกให้พ่อปานไปเรียนด้วย พ่อปานเนี่ยเรียนกับพ่อสุนบางปะหมอเรียนจนสำเร็จหมดละ ท่อง นะนภพาทะสะดอกกุญแจที่ล็อกทุกอันได้หมด พ่อสุนก็บอกว่าให้ไปเรียนกับปู่จีน แต่ปู่จีนเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งเวลาท่านสอนลูกศิษย์ต้องให้ลูกศิษย์เนี่ยขังท่านไว้ในกรง แล้วก็ใส่กุญแจไว้เพราะว่าท่านน่ะสำเร็จวิชาหัวใจเสือสมิง แล้วถ้าเวลาโมโหจะโมโหร้าย ก็เลยให้ลูกศิษย์เนี่ยเอากุญแจเนี่ยขังท่านไว้ในกรงก่อนตอนสอน พอเวลาสอนเสร็จท่านหายหมดท่านก็จะเป็นปกติ ในวัดเจ้าเจ็ดจึงมีรูปเสืออยู่ในวัด เขาว่าท่านสำเร็จวิชาหัวใจเสือสมิงแปลงร่างเป็นเสือได้ ปู่อินวัดโบสถ์เราก็ทำได้ นะอันนี้คืออาจารย์ นะครับหลวงปู่จีนวัดเจ้า ปู่จีนเป็นอาจารย์พ่อปานและเป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดวิชาให้หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด นะครับพี่วัชราเนี่ยแกเล่นพระเก่าแกรู้นะอย่างนี้คือหยิบมาปูแท้ตาเปล่าถ้าพ่อแก้ว เครือวันตะกัวแบบนี้ก็แท้ปู่สุกหยิบตะกัวแบบนี้ก็แท้ นะอันนี้เอา 13,000 ครับ 13,000 บาทเอาว่าหายาก นะกว่าเหรียญแพงๆเมืองอยุธยาหลายหลายเหรียญ คำว่าหายากคือเก็บพระในบ้านเป็น10 ล้านแล้วมีแบบนี้แล้วหรือยังฮะ เนี่ย อ่ะ นี่ 13,000 บาทส่วนอันนี้ใครเอา 15,000อันนี้พ่อเนียมมีแบบลงกุด้วยแต่ถามว่าเอาว่าทุกวันนี้คนไม่ค่อยเคยเห็นพระแบบนี้แล้ว เพราะอะไรเพราะพระแบบนี้หมดแล้ว เขาคนที่ได้ไปอ่ะเขาห่วงแหนเขาไม่ขายก็จะมีแต่พระลูกศิษย์ท่านอ่ะมา แลกเปลี่ยนกันใช้แทนพระยุคอาจารย์ นะครับโอ้อันนี้ต้องบอกว่าหยิบมานี่ แท้ไม่ต้องลงกล้อง ถ้าหยิบปูสุกมาแบบนี้คือยุคต้นเลย ถ้าหยิบ ปิดตาพ่อแก้วเครือวันมาแบบนี้ยุคต้นเลย สมเด็จพ่อเนียม 15,000 บาท ส่องให้ดูตะกัวหน่อย เห็นไหมครับ นี่ นะ 15,000 บาทสมเด็จพ่อเนียมวัดน้อย เนี่ยอันนี้คืออินโดจีน85เห็นป่ะ บาง ตุ๊กตาวัดพับที่พี่ทวีได้ไปเก่ากว่านี้ อันนั้นเนื้อบางขุนพรหมสมเด็จอินโดจีน85ใครอยากได้ไปดูเนื้อพิมพ์นี้เอา 4,000 ไม่ต้องบอกว่าใช้แทนสมเด็จโตได้ไหมนี่คือผงสมเด็จโตที่ลบไว้เอามาทำ สาเหตุที่เอาออกมาทำได้เพราะตอนนั้นเกิดสงครามโลกต้องเอามาช่วยคนครับ นี่ฮะ ฉะนั้นถ้าดูเนื้อที่ได้ก็ดูสูตรสมเด็จได้ทั้งหมด 4,000 บาท นะครับโอเค โอ้ดูดิพี่งอแงขี้ฟ้องนะรีบไปหาเช่ากันครับ นางกวักพ่อเต๋เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่พ่อเต๋เว้ยอันนี้พ่อวงทุ่งมะกูด ได้ครับ นี่นางกวักหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดพ่อวงวัดทุ่งผักกูดคือใครศิษย์เอกหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกข้างหลังเขียนวทกทุ่งผักกูด เนี่ยฮะเป็นอาจารย์พ่อเต๋ด้วยองค์นี้ ซึ่งพ่อวงเนี่ยเนื้อใบลานแกเนี่ยแทบจะเป็นหนึ่งของนครปฐมอยู่แล้ว เอา 3,000 แขวนนางกวักพ่อวงไม่รวยเอามาคืนผม หายากด้วย
3,000ที่เขาต้องบอกค่ะ
ครับพี่ต๊อบบางบอ เจ้าของเลี่ยมมาอย่างเงี้ยน้องโอ๊ตเลยไม่รู้จะไปเลี่ยมทองยังไงเลยแกะก็ไม่กล้า อย่างเงี้ยต้องไปทำกรอบแบบงานจิวเวลรี่อย่างเดียว เนี่ยต้องไปใส่งานทองแบบจิวเวลรี่อย่างเดียว ให้ดูบุหรี่ โอ้โหเอามารายการสุดท้ายแล้วเพื่อนๆอยากได้อะไรมา นี่เหรียญหล่อเหรียญนี้อีก เอาจริงนะตัวเอ๋เหรียญหล่อแบบเนี้ยเขาไม่ได้เป็นเพราะไปอ่ะแต่ใจยังคิดว่าเป็นบางคาร ใจยังไงคิดว่าเป็นเงินบางคาร
แต่หนูยังมองว่าเป็นพ่อเงิน
คือใจยังไงอ่ะ ก็ให้เป็นเพราะเงินบางคาร ตรวจสภาพให้ผมอีกนะครับได้ครับพี่พร้อมเดี๋ยวสวัสดีครับระหว่างที่รอ มีอะไรใกล้ๆใกล้ไม้ใกล้มือ ไปหยิบพระนี้หน่อยลูกพระรัตนะให้หน่อย วันนี้ได้พระรัตนะมา เอาของคลาสสิกคลาสสิกไปบูชากันมั้งมีในตะกร้าอีกลูก มีในตะกร้าที่ห่อพลาสติกไว้อ้าวพระบูชารัตนะเขาบอกว่าเล่นไปให้สุดก็จะหยุดที่พระบูชาคือพอวางบนหิ้งแล้วกราบแล้วเห็นหน้าสวยๆของท่านแล้วมีความสุขเนี่ยพระรัตนะลงรักลงทองลงชาติ ชาติแท้ๆเป็นยังไงรักทองเป็นยังไงนี่อันนี้หน้าตัก4 นิ้ว นี่อย่างนี้เอา 4,500 อันนี้ถือเป็นวัตถุโบราณ สวยๆขอแคปเสือพ่อปานได้ไหมได้สิครับเอาเสือมาแคปหน่อยลูก อันนี้ 4,500 ใครที่อยากมีพระบูชา ใบบูชาจัดไป พี่พิสิทธิ์ปิดนี่ครับ 4,500 บาท โอเคครับ อ่ะ ก็ผมให้ราคาเนี้ยส่วนนี้ ลักทองเต็มอย่างสวย เอาองค์ละ 6,000 ครับเห็นไหม มีความสุขไหมพอเงยหน้าเห็นแล้วมันมีอิ่มใจ องค์ละ4องค์ละ 6,000 เมื่อกี้4,500เนี่ยองค์ละ 6,000 เนี่ยครับ 6,000 บาทลักทองเต็มเดิมๆสวยฮะ นะครับ 6,000 บาท หนังสือพ่อปานจัดให้ครับ หนังสือพ่อปาน เดี๋ยวผมแถมให้พี่เอาไปฟรีๆ
อ๋อพี่พิสิทธิ์กับพี่ทีเวลาได้คนละองค์นะคะ
พี่พิสิทธิ์กับพี่ทีเวลาได้คนละองค์พี่พิสิทธิ์ปิดก่อนมีสิทธิ์เรียก1หรือ2 1หรือ2ครับ1หรือ2เนี่ย อ่ะวันนี้โอ๊ตบางแพ ต้องลาแฟนเพจไปจริงๆซะแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่านสวัสดีครับ